สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะฮะ วันนี้ป๋าก็มีทีเด็ด 4 ตัว 4 คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปดู 4 ตัว 4 คู่วันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนวันวานไปดูของวันที่ 30 หน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าวันที่ 31 เนี่ยนะครับป๋าไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ทีเด็ดในกลุ่ม VIP นะครับ แต่ให้ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 นะครับใน YouTube ก็เข้า 2 ตาย 2 นะครับ ส่วนในกลุ่ม VIP เนี่ยท่านผู้ชมก็หวานเจี๊ยบนะฮะ ก็ รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ top form จริงนะฮะ แตกโหดจริงๆนะสเต็ปของป๋านะครับ บอลเต็ง 9 ตัวเนี่ยมีกำไรเกือบทุกวันท่านผู้ชม อย่างวันที่ 30 เนี่ยก็กิน 6 ยก 1 ตาย 2 นะครับ มีกำไรนะฮะ ส่วนบอลสเต็ป3 ชุดเนี่ยก็เข้าเต็มๆ 1 ชุดนะครับ แล้วก็เข้า 2 ยก 1 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตาย 1 ชุดนะฮะ ก็มีกำไรหวานเจี๊ยบนะฮะ บางคนเนี่ยเพิ่งเข้ากลุ่มป๋ามาได้ไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ โอ้โห ปลดหนี้ปลดสินกันละนาวนะฮะ แล้วบางคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มป๋ามานานแล้วก็มีเงินค่าน้ำชา มีเงินค่ากาแฟทุกวันนะฮะ ป๋าก็ อาจจะไม่สามารถ การันตีได้ว่าคุณอยู่กลุ่มป๋าแล้ว คุณจะบวกหลักล้านหลักแสนนะฮะ อันนี้มันก็เวอร์เกินไปนะ ขายฝันเกินไปนะครับ แต่คุณอยู่กับป๋าแล้วนะครับ คุณมีค่าน้ำชา มีค่ากาแฟแน่นอนท่านผู้ชมนะ อยู่ที่การบริหารของคุณว่าคุณจะวางแผนในการลงทุนอย่างไรนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มป๋านะครับ ป๋าก็มีกติกาในการเข้ากลุ่มเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ บางคนเนี่ยนะฮะเสียมาแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ยังเสียมาได้ ยังโดนเขาหลอกได้นะครับ แต่กลุ่มที่ไม่ได้หลอกลวงเนี่ยนะฮะ กลุ่มที่จริงใจเนี่ยคุณกลับไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงทุนนะฮะ มาบอกว่า เข้ากลุ่มป๋าเนี่ยป๋าก็บอกว่าเข้ากลุ่มป๋าไม่เสียเงินก็ยังเถียงอยู่นั่นแหละนะฮะว่าเข้ากลุ่มป๋ามันเสียเงินนะครับนะ ถ้าคุณคิดว่าการเข้ากลุ่มป๋าเนี่ยนะครับ มันไม่คุ้มกับตัวท่าน มันไม่แฟร์กับตัวท่าน ก็เรื่องของท่านนะครับ ป๋าไม่ได้บังคับนะฮะ แต่คนที่นะฮะ คนที่กล้าลองนะครับ กล้าเสี่ยงนะครับ กล้าแลกนะครับ มีแต่เจริญเติบโตนะครับ มีแต่บวกเอาบวกเอานะฮะ ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับนะ กติกาในกลุ่มป๋าแค่เล็กน้อยนะครับ แลกกับการเข้ามาทำกำไรจากฟุตบอลโดยตรงเนี่ยนะครับ ทั้งบอลเต็งทั้งบอลสเต็ปเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณวางแผนในการลงทุนดีๆเนี่ยนะครับ ในวงเงินของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีกำไร หลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนก็ได้นะครับดังนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับใครคิดว่าไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มในการเข้ากลุ่มป๋านะครับก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ถ้าใครที่ยกกำแพงออกจากอกไปแล้วลองเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการเข้ามาทำกำไรกับป๋านะครับก็ป๋าบอกเลยว่าคุณอาจจะคิดถูกก็ได้แล้วคุ้มกับตัวคุณมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้สมาชิกในกลุ่มป๋าก็กินอิ่มนอนหลับกันทุกวันแค่นี้ป๋าก็มีความสุขแล้วนะครับนะ ย้ำอีกทีนะครับเข้ากลุ่มป๋าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มีกติกาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับในการเข้ากลุ่มนะครับ ทักไลน์ป๋ามาแล้วเนี่ยป๋าส่งอะไรไปเนี่ยอ่านดูดีๆนะครับอ่านดูดีๆนะฮะบางคนอ่านไม่ดีแล้วก็มาหาว่าป๋าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรือบางคนอ่านไม่ดีก็บล็อกป๋าเลยนะฮะก็อยากให้อ่านดีๆนะครับไม่มีอะไรที่คุณต้องเสียเลยนะครับมีแต่ได้กับได้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะไปดูทีเด็ด4ตัว4คู่นี้กันเลยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับระหว่างออสเตอร์ซุนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแซนไวเคนนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงนะฮะท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล head to head ข้อมูลเชิงลึกก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่เนี้ยโอ้โหเคยเจอกันนานแล้วนะครับป๋าขออนุญาตข้ามแล้วกันนะฮะ head to head นะครับเมื่อปี 2022 นานแล้วนะครับข้ามไปก่อนเลยนะฮะ มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดกันบ้างนะครับของเจ้าบ้านอย่างออสเตอร์ซุนนะครับ ก็ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับกินเดิม1,200เสียเดิม1,300นะครับเป็นบอลสกอร์สูง 3 นัดต่ำ2นัดนะครับสูงแรก 4 นัดต่ำ1นัดนะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างแซนไวเคนนะครับก็ 5 นัดล่าสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับกินเดิม1,400เสียเดิม1,100นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา 3 นัดต่ำ2นัดนะครับสูงแรกก็เหมือนกันนะฮะสูง 3 นัดต่ำ2นัดนะครับนี่คือฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่นะฮะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของราคากันหน่อยฮะ สำหรับคู่นี้นะฮะ เอาเป็นว่าราคาหลักๆตอนนี้นะครับอยู่ที่ราคาปปนะครับสูงต่ำอยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3นะครับราคานี้เป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะท่านผู้ชมมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับนี่คือเทคนิคแรกในการเล่นบอลสกอร์สูงนะครับเป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะเพราะว่า สวีเดนซูเปอร์เลเทนเนี่ยใน rate ราคาปปหรือว่าราคาเสมอเนี่ยจะอยู่ใน rate 2ลูกควบถึง2ลูกครึ่งซะส่วนใหญ่นะครับหลุดไป2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยก็วัดสูงได้แล้วนะฮะแล้วก็คู่นี้นะครับมีเทคนิคในการเล่นบอลสกอร์สูงอีกคือแฮนดิแคปไหลลงนะครับจากครึ่งลูกนะครับไหลลงเหลือปปนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำไหลขึ้นนะครับจาก2ลูกครึ่งไหลขึ้นไป2ลูกครึ่งควบ3นะครับ แบบเนี้ยเป็นเทคนิค ราคาแฮนดิแคปแล้วก็บอลสกอร์สูงต่ำเนี่ยไหลสวนทางกันนะครับแฮนดิแคปไหลขึ้นสูงต่ำไหลลงแบบนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้ก็ชัดเจนที่เลนบูนนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันแล้วก็คู่เนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นราคาที่สวยที่สุดในการเล่นบอลสกอร์สูงของลีกนี้ด้วยนะครับ ดูอย่างคู่ข้างล่างนะครับต่อครึ่งลูกเห็นไหม แฮนดิแคปต่อครึ่งลูกนะครับสูงต่ำแค่2ลูกครึ่งเองท่านผู้ชมนะฮะ ดูคู่บนนะครับราคาเสมอราคาปอๆเหมือนกันเนี่ยสูงต่ำก็แค่2ลูกครึ่งนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะฮะ สูงต่ำก็แค่2ลูกครึ่งมีคู่นี้คู่เดียวนะครับที่ราคามันไหลตกแล้วสูงต่ำไหลขึ้นไป2ลูกครึ่งควบ3นะครับเป็นราคาที่สวยที่สุดในการเล่นบอลสกอร์สูงคู่นี้ดังนั้นคู่นี้นะฮะ ระหว่าง ออสเตอร์ซุนนะครับเจอกับแซนไวเคนนะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3จัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่2ตัวที่2นะครับในศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับระหว่างซิริอุสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอร์โคปิ้งนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับขออนุญาตดู3นัดล่าสุดแล้วกันนะฮะตั้งแต่ปี 2023 ถึงปี 2024 ล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านซิริอุสนะครับเอาชนะมา1นัดแล้วก็เสมอกัน2นัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูง1นัดแล้วก็เป็นบอลสกอร์ต่ำ2นัดนะครับส่วนสูงแรกเนี่ยมีสกอร์สูงแรก2นัดนะครับต่ำ1นัดนะฮะนี่คือ Head to Head 3นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างซิริอุสนะครับก็ ชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับกินเดิมพัน1เสียเดิมพัน4นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดแล้วก็ต่ำ1นัดนะครับสูงแรกเหมือนกันนะฮะสูง4นัดต่ำ1นัดนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างนอร์โคปิ้งนะครับ5นัดล่าสุดก็ เสมอ1แพ้4นะครับกินเดิมพัน1เสียเดิมพัน4นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดต่ำ1นัดนะฮะแล้วก็สูงแรก4นัดต่ำ1นัดเหมือนกันเลยท่านผู้ชมนี่คือฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของราคากันหน่อยฮะ แฮนดิแคปตอนนี้นะครับเดี๋ยวเช็คราคาแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม โอเคนะฮะชัดเจนแล้วนะครับ แฮนดิแคปตอนนี้นะครับอยู่ใน rate ราคาครึ่งลูกนะครับ สูงต่ำนะครับอยู่ใน rate ราคา2ลูกครึ่งควบ3ไหล3ลูกนะครับยกราคา3ลูกให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะฮะลีกสวีเดนออสเวนคานเนี่ยนะครับสัดส่วนบอลของมันเนี่ยนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกเนี่ย สูงต่ำเนี่ยนะครับจะเปิดมาที่2ลูกครึ่งถึง2ลูกครึ่งควบ3นะครับประมาณนี้นะฮะ ราคาไม่เกินนี้นะฮะแต่คู่เนี้ยนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกไหลมาเป็น3ลูกแล้วยก3ลูกให้เป็นราคาหลักเนี่ยถือว่าเป็น สัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะท่านผู้ชม1นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับ2นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะฮะแต่เทคนิคป๋าเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคป๋าเนี่ยฮันนี่แคปต่อครึ่งลูกสูงต่ำ3ลูกแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นบอลสูงเต็มเวลาก็ได้แต่ในเทคนิคป๋าเนี่ยนะครับป๋าชอบเล่นสูงแรกซะมากกว่าราคาแบบเนี้ยนะฮะฮันนี่แคปครึ่งลูกสูงต่ำ3ลูกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยป๋าเล่นสูงแรกไม่ค่อยพลาดนะครับนะแล้วก็เทคนิคเนี่ยป๋าก็ใช้วิธีการสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็รวมถึงประมวลเหตุการณ์มานานแล้วนะฮะว่า น้อยน้อยครั้งที่จะพลาดนะครับดังนั้นคู่เนี้ยมันเล่นได้2หน้าเลยนะทั้งสูงเต็มเวลาแล้วก็สูงแรกนะครับแต่ป๋าขออนุญาตให้หลักๆไปที่สูงแรกแล้วกันนะฮะเพิ่มสีสันไปหน่อยแล้วกันระหว่างซิริอุสนะครับเจอกับนอร์โคปิ้งนะครับป๋าให้สูงแรกนะครับใน rate ราคาลูกควบลูกครึ่งจัดไปตัวที่2ครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่3ตัวที่3นะครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับระหว่าง เคเอ อคูเรรี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาคาเนสนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 4:59 ท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดู rate ราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาหลายนัดแต่ป๋าขออนุญาตดู3นัดล่าสุดแล้วกันนะฮะ3นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะฮะตั้งแต่ปี 2022 นะครับถึงปี 2024 ล่าสุดเนี่ยนะครับปี 2023 ไม่มีนะ ไปทางด้าน เคเอ อคูเรรี่นะครับเอาชนะมาทั้ง3นัดเลยนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลาทั้ง3นัดเลยท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่าง เคเอ อคูเรรี่นะครับก็ชนะ2แพ้2เสมอ1แล้วก็กินเดิมพัน2เสียเดิมพัน2ยก1นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดต่ำ1นัดแล้วก็สูงแรกทั้ง5นัดเลยนะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่าง อาคาเนสนะครับ5นัดล่าสุดก็ ชนะ1แพ้1ชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับกินเดิมพัน2เสียเดิมพัน2ยก1นะครับเป็นบอลสกอร์สูง3นัดแล้วก็ต่ำ2นัดนะครับแล้วก็เป็นบอลสูงแรก3นัดต่ำ2นัดเหมือนกันเลยท่านผู้ชมนี่คือฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับโอเคฮะ มาดูราคาคู่นี้หน่อยราคาคู่นี้ต้องบอกว่า เจ็บปวดรวดร้าวจากรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยลีก ไอร์แลนด์พรีเมียร์เนี่ยป๋ารู้สึกว่าใน rate ราคาปปเนี่ยนะครับสูง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยในความรู้สึกป๋าเนี่ยนะครับตามหลักการตามเทคนิคเนี่ยมันคือสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แล้วมันก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันด้วยนะแล้วก็คู่นั้นน่ะมีหลายองค์ประกอบที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันแต่มันเสือกจบ 1-1 ต่ำลิ่วเลยท่านผู้ชมนะฮะ รู้สึกเมื่อวันที่30นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อวันที่30นี่แหละแต่ป๋าเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ ใช่แล้วนะฮะเบดับลิกเห็นไหมท่านผู้ชม มันเสมอ 1-1 นะป๋าใส่ผิดนะมันไม่ใช่จบ 1-0 นะมันเสมอ 1-1 นะป๋าใส่ผิดนะครับอันนี้เมื่อวันที่ 30 นะครับคู่ที่ 4 เบดับลิกนะฮะ ต่อปปสูงต่ำ3ลูกควบแล้วก็มีหลายเทคนิคในการเล่นบอลสกอร์สูงมากเลยแต่มันตายนะเจ็บปวดรวดร้าวจริงนะฮะดังนั้นคู่เนี้ยป๋าขออนุญาต แก้มือหน่อยละกันถ้ามันตายอีกก็คงชัดเจนแล้วว่า มันใช้ไม่ได้กับลีกนี้นะ อ่ะในเรทราคาปปเนี่ยสูงต่ำ3ลูกควบเนี่ยนะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แน่นอนแหละท่านผู้ชมเพราะว่าในเรทราคาปปเนี่ยนะครับลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์เนี่ยจะอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ถึง3ลูกนะครับถ้าเป็นลีกปกติทั่วไปเนี่ยเรทราคาปปสูงต่ำ3ลูกหรือ3ลูกขึ้นไปเนี่ยใส่สูงเต็มระบบไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็การันตีกำไรด้วยนะฮะแต่ลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์เนี่ยป๋าโดนไปหลายดอกแล้วแหละนะฮะแต่วันนี้ก็อยากแก้มือนะฮะว่ามันจะอย่างไรนะดังนั้นคู่นี้ก็ชัดเจนนะฮะ ขอลองวัดอีกทีแล้วกันนะครับนะระหว่าง เคเอ อคูเรลี่นะครับเจอกับอาคาเนสนะครับป๋าให้สูงไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งจัดไปตัวที่3ครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับตัวที่4นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้รอบชิงเนี่ยแข่งที่ แวมบลีย์นะครับก็ระหว่างดอร์ทมุนด์นะครับเจอกับเรอัล มาดริดนะครับเตะเวลา 2:00 ท่านผู้ชมนะฮะก่อนที่จะมาดูเรทราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ head to head แล้วก็ฟอร์มของทั้งคู่ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะ2นัดล่าสุดเนี่ยนะครับเคยเจอกันนานแล้วนะครับเมื่อปี 2017 อันเนี้ยป๋าขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะแต่มาดริดก็ชนะดอร์ทมุนด์นะฮะนานแล้วนะฮะอันนี้ไม่ขอดูนี่เป็น head to head นะครับมาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดดีกว่าท่านผู้ชม5นัดล่าสุดนะครับ ของดอร์ทมุนด์นะครับก็ชนะ4แพ้1นะครับแล้วก็กินเดิม 1,400 เสียเดิม 1,100 นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา3นัดต่ำ2นัดนะครับเตะล่าสุดเมื่อวันที่18นะครับก็มีเวลาพักหลายวันมีเวลาเตรียมทีมหลายวันเลยท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของมาดริดนะครับก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะ ชนะ3เสมอ2กินเดิม 1,300 เสียเดิม 1,200 นะครับเป็นบอลสกอร์สูง4นัดต่ำ1นัดนะครับแล้วก็เตะล่าสุดเมื่อวันที่26อันเนี้ยป๋าขออนุญาตวิเคราะห์ตามหลักการตามเทคนิคป๋าแล้วกันนะฮะ มาดริดนะครับเตะล่าสุดเมื่อวันที่26นะครับมีเวลาพักทั้งหมด27 28 29 29 30 แล้วก็เตะวันที่ 1 นะครับมาดริดมีเวลาพักมีเวลาเตรียมทีมก่อนรอบชิงเนี่ย4 วันท่านผู้ชม แต่ดอร์ทมุนด์นะครับเตะล่าสุดเมื่อวันที่ 18 นะครับมีเวลาเตรียมทีมก็ 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 มีเวลาเตรียมทีมมีเวลาพักทั้งหมด 2 อาทิตย์ด้วยกันดังนั้นเนี่ยโอ้โห ยากเหมือนกันนะคู่นี้นะฮะท่านผู้ชมไปดูเรทราคากันเลยครับ ราคาตอนนี้นะครับ มาดริดเนี่ยเปิดมาที่ 1 ลูกนะครับแล้วก็ราคาไหลตกมาเหลือครึ่งควบลูกนะท่านผู้ชมนะณตอนนี้นะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยเริ่มแรกเปิดมาที่ 3 ลูกนะครับแล้วก็ไหลลงมาเหลือ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับถ้าเป็นแบบเนี้ยนะฮะไม่ดีแล้วท่านผู้ชมนะฮะ ฮันนี่แคปนะครับจาก 1 ลูกไหลลงครึ่งควบลูก สูงต่ำจาก 3 ลูกไหลลง 2 ลูกครึ่งควบ 3 ราคาฮันนี่แคปแล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยไหลลงพร้อมกันเลยเนี่ยนะครับ1นะฮะ มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลรองกินเดิมพัน2นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์ต่ำกินเดิมพันท่านผู้ชมนะครับแล้วมาดริดเนี่ยมันต่อแพงนะ ถ้าต่อราคาปปต่อราคาครึ่งลูกต่อราคาเสมอในรอบชิงเนี่ยราคาน้ำ1คูณ2เนี่ยจ่ายสเปะสปะแบบเนี้ยไม่แปลกเลยแต่อันเนี้ยนะฮะ ต่อถึง1ลูกครึ่งควบลูกเนี่ยราคาน้ำเนี่ยถ้าบอลต่อมันจะชนะจริงๆภายใน90นาทีนะครับราคาน้ำจ่ายสเปะสปะแบบนี้ไม่ได้นะครับนะดูนะฮะ มันไม่ไหลไปในทิศทางเดียวกันแบบเนี้ยยากเหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าคู่นี้นะครับ แล้วแต่ชอบใครชอบมันแล้วกันนะแต่สำหรับป๋าเนี่ยป๋ามองว่าราคาแล้วก็ องค์ประกอบหลายอย่างเนี่ยป๋ามองไปที่ดอร์ทมุนด์นะ อาจจะไม่ชนะใน90นาทีนะครับอาจจะเสมอภายใน90นาทีแล้วก็ไปทดเวลาต่อนะฮะนะคู่นี้ป๋าคิดว่า90นาทีเนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับมีโอกาสยันมาดริดอยู่โอเคนะครับมาดริดเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับเหนือกว่าทั้งขุมกำลังทั้งเรื่องของอะไรต่างๆนานานะฮะเหนือกว่าอยู่แล้วแต่นะฮะ ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่างมากเลยให้น่าลองนะครับดังนั้นคู่นี้ป๋าลองดอร์ทมุนด์แล้วกันนะฮะใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับจัดไปฮะตัวที่4ครับลองดอร์ทมุนด์ในเรทราคาครึ่งควบลูกครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ด4ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับป๋าก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับตัวอย่างที่โชว์เนี่ยนะครับก็คือตัวอย่างที่ป๋าให้ในกลุ่ม VIP จริงๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะมีวันที่กำกับบอกนะครับแล้วก็ มีข้อมูลนะครับตัวไหนไม่ตรงเนี่ยนะครับคุณสามารถไปเช็คได้เลยว่าป๋าเนี่ยไม่มีการมาหลอกลวงแน่นอนนะครับให้สรุปผลนะครับตรงทุกตัวเข้าคือเข้าตายคือตายนะครับท่านผู้ชมนะก็ใครอยากเช็คว่าผลงานเป็นยังไงเข้ามากกว่าตายหรือตายมากกว่าเข้าเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆป๋าได้เพราะว่าป๋าเอาหลักฐานทั้งหมดใส่ไว้ในคลิปหมดแล้วแล้วก็คลิปวิดีโอที่มันลง YouTube ไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วท่านผู้ชมนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณอยากลองอยากเช็คผลงานนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยคุณก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับถ้าคุณมีเวลามากพอนะหรือถ้าคุณขี้เกียจเช็คนะครับคุณก็แอดไลน์มาทักไลน์มานะครับเข้ากลุ่มป๋ามาสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะฮะท่านผู้ชมนะป๋าก็ ไม่มีคำพูดสวยหรูนะครับมาเชิญคุณมาเย้ายวนคุณให้คุณเข้ากลุ่มนะครับมีแต่คำพูดตรงๆนะครับมีแต่คำพูดจริงใจนะครับที่พูดออกไปนะฮะเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านนะครับนักทำกำไรจากฟุตบอลทุกท่านนะครับ เข้ากลุ่มป๋ามาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม VIP นะครับเพราะว่าเราเนี่ยหัวอกเดียวกันนะครับหัวอกนักลงทุนนักทำกำไรนะฮะนะ มันอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่สวยหรูนะครับแต่มันเป็นคำพูดที่จริงใจแน่นอนท่านผู้ชมนะฮะ สโลแกนในกลุ่มป๋านะครับ อยู่กับป๋านะครับคุณต้องเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียกำไรมากกว่าขาดทุนนะครับคุณเข้ากลุ่ม VIP ป๋ามาคุณมีเงินใช้แน่นอนท่านผู้ชมนะ ก็บอกไว้เลยนะครับการพนันนะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเลิกได้เลิกนะครับแต่ถ้าเลิกไม่ได้เนี่ยก็แอดไลน์ป๋ามาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมาทำกำไรนะฮะดีฝ่าเลิกไม่ได้แล้วยังเอาเงินตัวเองเนี่ยนะครับไปลงทุนแบบสุ่ม4สุ่ม5นะฮะมันก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับมีแต่โดนแดกกับโดนแดกนะครับนานๆจะฟลุกเข้าทีนะฮะแต่สำหรับป๋านะครับนะเรื่องฟุตบอลเรื่องทำกำไรเรื่องวิเคราะห์เรื่องราคาไม่มีคำว่าฟลุกทุกอย่างมาจากประสบการณ์ของป๋าทุกอย่างมาจากการฝึกฝนนะครับทุกอย่างทุกคำวิเคราะห์ของป๋านะครับมาจากการที่ป๋าฝึกฝนลองผิดลองถูกนะครับมาหลายอย่างจนมาเป็นเทคนิคจนมาพูดมาอธิบายมาวิเคราะห์ให้ท่านฟังในวันนี้นะครับไม่มีมั่วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับถ้าท่านคิดว่า ป๋าเนี่ยยังไม่ perfect พอสำหรับท่านนะครับก็เรื่องของคุณนะครับ up to you นะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าอยากลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งนะครับนะมาตามคำที่ป๋าโม้ไว้นะครับมาตามคำพูดของป๋าเนี่ยก็ลองสัมผัสด้วยตัวคุณเองได้โดยการแอดไลน์มาทักไลน์มาแล้วกันไม่เสียค่าเข้ากลุ่มนะฮะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเนี่ยอ่านดีๆนะครับทักไลน์ป๋ามาแล้วป๋าอ่านดีๆสักครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมบางคนเนี่ยอ่านไม่ดีนะครับแล้วก็มาหาว่าป๋าเก็บเงินนู่นนี่นั่นป๋าไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะ นะท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสนใจก็แอดไลน์มาทักไลน์มานะครับมาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันในการทำกำไรจากฟุตบอลนะฮะ อ่ะ มาสรุปทีเด็ด4ตัววันนี้กันเลยฮะก็ขออนุญาตเปิดศักราชใหม่เดือนใหม่วันที่1นะครับเปิดสวยๆเลยท่านผู้ชมนะ4ตัว4ตัว4คู่วันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับออสเตอร์ซุนนะครับสูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับอันนี้ก็หวังผลได้นะครับตัวที่2นะครับซิริอุสนะครับใครชอบสูงเต็มเวลานะครับก็ไปสูงเต็มเวลาส่วนใครชอบสูงแรกก็ตามป๋ามาได้นะครับในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับอันเนี้ยโอ้โหอยากแก้มือมากเลยท่านผู้ชมเพราะว่าราคาสวยๆเนี่ยมันตายเนี่ยป๋างงมากเลยมันตายเพราะอะไรนะฮะดังนั้นเนี่ย เคเอ อคูเรย์รี่นะครับวันนี้ป๋าให้สูงไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งแก้มือหน่อยนะฮะ แล้วก็คู่ที่4นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของท่านความชอบของท่านเลยนะแต่ถ้า วิเคราะห์ตามหลักการตัดความชอบความเกลียดเนี่ยตัดเก่งอ่อนทิ้งไปนะครับให้อยู่ในหลักการในแนวทางการวิเคราะห์เนี่ยป๋ามองว่าดอร์ทมุนด์นะครับมีโอกาสกินเดิมพันใน90นาทีนะท่านผู้ชมใครไม่เห็นด้วยก็สวนกันได้นะครับคู่นี้ป๋าให้ลองดอร์ทมุนด์นะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกนะฮะจัดไปครับ4ตัววันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะจะตามหรือจะสวนเนี่ยไม่ว่ากันเลยท่านผู้ชมนะแค่เข้ามาชมเข้ามาฟังเนี่ยก็ถือว่าขอบคุณมากๆแล้วนะครับขอบคุณทุก การกดติดตามยอด Subscribe นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ป๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม